กว่าศตวรรษที่ราชนิกูลชั้นสูงแห่งราชสำนักตะวันออก ได้รับการถ่ายทอดศาสตร์แห่งศิลปะและวิทยาการความงามจากรุ่นสู่รุ่น ชี่ ความสมดุลแห่งพลังงานภายในและภายนอก ฮยุน พลังงานหยินซึ่งสะท้อนผ่านร่างกาย จุง จิตวิญญาณทำหน้าที่ควบคุมพลังงานหยินและหยาง คุณค่าความงามที่แท้จริงคือความสมดุลระหว่างพลังงานชี่ ฮยุน และจุง The History of Whoo แบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี นำเสนอปฐมบทใหม่แห่งความงามที่ทรงคุณค่าหนึ่งเดียวของโลก ภายใต้การวิจัยและค้นคว้าของบริษัท LG อย่างเอาใจใส่ The History of Whoo ได้ค้นพบมิติแห่งความเจิดจรัสที่เปรียบดังความลับแห่งองค์จักรพรรดินีที่ตราตรึงความงามนั้นไว้ตราบนิรันดร์ นำมาซึ่ง3ส่วนผสมเพื่อความงามระดับตำนานที่รวมเป็นหนึ่ง ภายใต้ชื่อ โชจาฮาบิดัน ก่อกำเนิดเป็นบิชัปจาแซง Essence Energy Serum ช่วยฟื้นฟูผิวกำเนิดใหม่เพื่อที่สุดแห่งความอ่อนเยาว์ มอบความพิถีพิถันจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ Limited Edition แห่งปี 2016 ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัญมณีบนปิ่นปักพระเกศาอันงดงามแห่งองค์จักรพรรดินี The Empress Energy Serum Bishop Jasang Essence บรรณาการความงามแห่งจิตวิญญาณที่รวมเป็นหนึ่ง ปัจฉิมบทแห่งจักรพรรดินีความงาม นกฟีนิกซ์สื่อสัญลักษณ์แห่งความอมตะอันเป็นนิรันดร์ ส่วนผสมที่เปรียบประดุจขุมพลังแห่งจักรวาลทรงอานุภาพย้อนเวลาแห่งผิว นำมาซึ่งความเปล่งประกายแห่งความงดงามสมบูรณ์แบบเหนือกาลเวลา ปรากฏการณ์ความงามของสุดยอดผลิตภัณฑ์ฮวันยูครีม อัญมณีล้ำค่าแห่ง The History of Whoo ความงามอันเป็นนิรันดร์ด้วยเครื่องประดับจากพลอยม่วงอเมทิสต์ ประดับบรรจุภัณฑ์ด้วยทองบรอนซ์ สื่อความเลอค่าแห่งรัชสมัยเบกเจอันรุ่งโรจน์ ถ่ายทอดผลงานศิลปะชั้นสูงโดยปากูเร เจียระไนความงามแห่งองค์จักรพรรดินี และในค่ำคืนนี้การประกาศศักดาแห่งจักรพรรดินีความงาม อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ The History of Whoo.